ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักแบบรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่ แล้วก็เช็คลัคนาราศีแบบคร่าวๆได้ด้านล่างนะคะ ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลาสั้นๆค่ะ ก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2568 นะคะ แล้วก็เฉพาะเจาะจงไปในความรักความสัมพันธ์ที่ จบกันไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนเคยคุยกันมาก่อนก็ได้ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากจะมาเช็คดวงแบบแน่ๆนะคะ แบบมีความแม่นยำนะคะ ก็สามารถที่จะจิ้มลิงก์ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID ก็ได้ค่ะ กวางจะใส่ตัวหนังสือสีชมพูตรงนี้เอาไว้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักของคุณกับเขากันนะคะ สิ่งที่กวางจะเปิดขึ้นมาค่ะ ก็คือปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่ทำให้เลิกลากันนะคะ มาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเหมือนกันค่ะ ก็คือราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ อาจจะเพราะว่าเป็นธาตุน้ำเหมือนกัน ก็อาจจะมีความขี้งอน ขี้น้อยใจนะคะ แล้วพอน้อยใจอะไรแบบนี้บ่อยๆ มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดูห่างกันไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้นะคะ หรือไพ่ใบนี้ค่ะ อาจจะมาบ่งบอกค่ะว่าคนที่คุณคุยอยู่ค่ะ ดูแล้วไม่รู้จักโตค่ะ นะ เวลาคิดอะไรก็คิดแค่ตัวเอง ไม่ค่อยได้คิดเผื่อคนอื่น ไม่ค่อยได้คิด เผื่อคุณ ไม่ค่อยได้คิดเรื่องราวของคุณในอนาคตอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาแล้วก็เลิกลากันก็ได้นะคะด้วยความเห็นไม่ตรงกัน ต่อมาค่ะ เป็นไพ่5ดาบค่ะ 5ดาบเนี่ยก็ออกแนวความเห็นไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนประมาณว่า เวลาไม่เข้าใจกันน่ะ เขาคนนี้ไม่ค่อยพยายามทำความเข้าใจเรา นะคะ อาจจะ มีอคติในสิ่งที่เราพูดนะคะมันก็ทำให้มีความเฉยเมยเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยอาจจะหมายถึงความรักที่มีระยะทางก็ได้ค่ะ ไม่ได้เจอกันบ่อย นานๆทีเจอกันที เดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งนะคะ หรือบางคนเนี่ยทั้งเดือนก็ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลย มันก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันห่างกันออกไป ความเอาใจใส่ ความรัก ความหวานฉ่ำเนี่ย มันก็ลดน้อยลงไปนะคะ แล้วไหนจะเรื่องของการไว้ใจกันอีกอยู่ห่างกันเนาะ นะ หรือไพ่ใบนี้ค่ะ อาจจะ มาบ่งบอกได้ว่า เขาคนนี้ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ค่ะ นะ พฤติกรรมบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ที่ทำให้คุณน่ะน้อยใจก็ได้นะคะนะอาจจะมีการเพิกเฉยมากขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย ถามเราตลอดเวลาเลยว่าเรารู้สึกยังไงอะไรยังไงนะคะ แต่ณตอนนี้ก็คือเขาอาจจะไม่ค่อยได้ถามแล้ว มันก็มีความน้อยใจอย่างที่บอก เพราะว่าไพ่ใบแรกพลังงานหลักอะค่ะ ที่กวางพูดมาก็คือความน้อยใจความไม่เข้าใจกันนะคะ นะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ Nine of Wands ค่ะ คนที่คุณเคยคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ดูแล้วเขาคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ในขณะที่ว่ามีหลายคนเข้ามาหาเขา แล้วเขาก็อาจจะคุยด้วย พอคุยด้วยเนี่ย ก็จะไม่ได้นึกถึงเราสักเท่าไหร่ ก็ทำให้เรารู้สึกว่า ทำไมไม่เกรงใจกันเลยนะ อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า คนที่คุณคุยอยู่นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ บ้างานมากก็ได้นะคะ ทำให้แบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของเวลาไม่ค่อยพอดี ทำให้คุณน้อยใจก็ได้ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่6ดาบนะคะ6ดาบเนี่ยออกแนวประมาณว่า มีแฟนก็เหมือนไม่มีอ่ะ เวลาเรามีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องการการ support ต้องการกำลังใจเนาะ แต่มันไม่ได้จากคนเนี้ย คนข้างๆเรา มันก็มีความน้อยใจนะคะ อีกอันนึงนะคะ เป็นไพ่7ถ้วย แล้วก็ไพ่ Strength นะคะ ไพ่7ถ้วยเนี่ยอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ คุยกันมานานแล้ว แล้วก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเธอกับฉันเป็นอะไรกันนะคะ หรือไม่ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วคุณก็ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้อง รู้สึกเบื่อ รู้สึกว่าเหมือนตัวเราเนี่ยจะต้องมาเป็นแบบตัวเสริม ตัวสำรอง เราอาจจะไม่ต้องการ ก็อาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้มาก็ได้นะคะ เราไพ่ Strength เนี่ยอาจจะมาบ่งบอกว่าคนเก่าๆของเขาอะยังคงวนเวียนอยู่ นะ คนเคยคุยแฟนเก่าหรืออะไรเงี้ย ยังคงวนเวียนอยู่ ก็อาจจะทำให้คุณสองคนเนี่ยทะเลาะกันถึงขั้นแบบเลิกลากันก็ได้นะคะ นะ แล้วก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าณตอนนี้ค่ะ คุณอาจจะคิดถึงเขาอยู่ก็ได้นะ แต่ก็คงไม่ใช่ทุกคนเนอะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงต่อนะ กวางขอไพ่หน่อยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยจะได้กลับมาคืนดีกันไหมเนาะตรงประเด็นไปเลยนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่อะที่เลิกลากันไปนะคะก็เป็นคำถามนี้แหละที่อยากจะรู้เนาะนะของกวางทำเอาไว้หลาย EP นะคะสามารถไปเช็คดูใน Playlist ได้นะคะหรือว่าอยากให้ดูแบบแม่นยำจริงๆกวางก็แนะนำให้มาดูส่วนตัวนะคะเอามาดูกันค่ะไพ่มีอะไรบ้างใบแรกค่ะ8เหรียญนะคะ ต่อมาค่ะ3เหรียญนะคะ แล้วก็ Justice ค่ะ ตามด้วย7ดาบค่ะถามว่ามีโอกาสกลับมาไหมใน EP นี้มีโอกาสมากๆที่จะกลับมาพูดคุยกัน นะคะพูดคุยถึงความชัดเจนนะคะคุณก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะถ้ากลับมาครั้งนี้ก็อาจจะมาคุยในเรื่องของสถานะก็ได้นะคะหรือว่าของคนมีคู่ที่มีปัญหาอีลุงตุงนางความน้อยใจอะไรต่างๆนานาเนี่ยพอกลับมารอบนี้ก็อาจจะได้มาแบบพูดคุยกันว่า เนี่ยเราไม่ชอบนะเนี่ยเราไม่โอเคนะอะไรแบบนี้นะคะในรอบนี้นะแต่ว่ากวางอยากจะเตือนเอาไว้ก่อนค่ะว่าอยากให้คุยไปก่อนอย่าเพิ่งทุ่มเทใจลงไปเพราะว่ามันมีไพ่7ดาบขึ้นมา7ดาบนั่นหมายถึงว่าตัวเขาก็ยังมีความลังเลใจในการที่จะกลับมาครั้งนี้นะ นะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เมื่อเขากลับมาเราก็ยังมีความลังเลใจว่า เขาจะดีกับเราจริงหรือเปล่าจะไปต่อดีหรือเปล่านะ จะไปต่อแล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ลงตัวไหมหรืออะไรแบบนี้ก็จะมีความคิดเยอะคิดมากดังนั้นอาจจะพูดคุยกันก่อนดีกว่า ค่อยเป็นค่อยไปเนาะน่าจะดีที่สุดนะคะส่วนความสัมพันธ์ของใครที่ เป็นคู่กันเนาะแล้วมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ต้องระวัง ว่าถ้าเขากลับมาพูดคุยครั้งนี้เขาก็อาจจะยังคุยกับคนนั้นอยู่นะคะ เพราะไพ่7ดาบเนี่ยหมายถึงการทำอะไรลับหลัง การทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมานะดังนั้นระวังไว้นิดนึงกันละกันนะคะ ลองขอดูความคิดของเขาหน่อยเมื่อเรารู้ความคิดเราก็จะได้จัดการชีวิตถูกเนาะ มาดูความคิดของเขาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ7ไม้ค่ะ7ไม้ ความคิดว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ความคิดที่มีต่อคุณอะไรแบบนี้นะคะ5ถ้วยค่ะ คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะ คนเนี้ย นะคะคนที่คุณนึกถึงคิดถึงเรื่องราวเวลาที่เคยมีดีอะไรกันเนี่ยนะคะคิดถึง แล้วก็ตามด้วย High Priest ค่ะ แล้วก็เด็กถือดาบค่ะ คนนี้ ความคิดของเขาก็ยังมีความเด็กอยู่เพราะมันเป็นไพ่เด็กเนาะ ยังมีความเด็กยังรู้สึกว่าโฟกัสแค่ตัวเองไม่ได้โฟกัสที่คนอื่นอะไรมากนักนะคะถ้าคุณอยากจะมีอนาคตร่วมกับเขาเนี่ยก็คืออาจจะต้องรอให้เขาโตก่อนโตในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงโตตัวโตนะคะในเรื่องของความคิดค่ะในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของทัศนคติที่เขาอาจจะต้องปรับเปลี่ยนก่อนนะคะเพราะยังมีความเด็กๆอยู่นะคะและอีกอย่างเขาคิดนะว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย เหนื่อยมันทำให้เขาล้าในการที่จะเข้าหาใครสักคนนึงอ่ะถ้าเกิดว่า คนที่เขาแบบ รักมั่นน่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็พยายามพิชิตใช่ป่ะแต่คนเนี้ยเขาเป็นคนที่แบบยอมแพ้ง่ายๆอ่ะไม่ค่อย สู้อะไรสักเท่าไหร่อ่ะนะคะนะ แล้วเป็นคนที่มีความกังวลอยู่ตลอดเวลา กังวลคิดเยอะคิดมากนะคะ นะเขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเหมือนคุณก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะมีธาตุน้ำเยอะนะหรือ personality ของเขาเนี่ยเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากอยู่แล้วนะคะ อ่ะในเรื่องของความคิดเขาเอาเป็นว่าเขาคิดถึงเรื่องราวดีๆที่เคยเกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วก็คิดถึงคุณด้วยนะคะคิดถึงคุณจริงๆนะถ้าถามกวางว่าเขาไปส่องไหม ส่องค่ะ ส่อง Page of Swords ส่อง นะ อ่ะในเรื่องของความคิดกวางขอดูความรู้สึกมานิดนึงแล้วกันนะคะThree of Cups ค่ะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยอยู่กับคุณนะมันเป็นอะไรที่รู้สึกดีมาก เป็น energy ที่เขาชอบ สนุกสนานมีชีวิตชีวาแต่ถามว่ามีความรักไหมกวางคิดว่ามันยังไม่เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง love สักเท่าไหร่ความรักสักเท่าไหร่แต่ว่าอยู่ด้วยแล้วอุ่นใจ นะคะ บางทีตัวคุณนั้นนะเป็นคนที่เข้าใจเขา มากๆเลยใช่ไหมคะ เวลาเขาเล่าเรื่องราวอะไรมาเนี่ยคุณก็จะจำได้หมดรับฟังเขาหมดเนอะแต่พอต่างกันสลับกันพอเราเล่าเรื่องราวอะไรให้เขาฟังไปเขาก็จะแบบ ไม่ค่อยอยากฟังบางทีมีอคติกับเรื่องราวที่เราเล่าด้วยเล่าเรื่องอะไรอะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณเดี๋ยวว่าขอเปิดไพ่ข้อความอีกนิดนึงแล้วกันนะไม่อยากให้คลิปยาวมาก ข้อความค่ะเห็นไหมไพ่ข้อความมันขึ้นมาเลยค่ะว่า ความลับ การโกหกนะคะแล้วก็ ความจริงที่ อาจจะไม่ ครึ่งหนึ่งอ่ะความจริงที่มันมีแค่ครึ่งเดียวต้องระวัง บอกแล้วการกลับมาครั้งนี้ต้องระวังดังนั้นนะคะความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าใครอยากจะ move on move on ได้เลยค่ะ move on ได้เลยกวางลืมเปิดอีกอันนึงให้ กวางขอเปิดอันนี้ให้ดีกว่า ถามว่า ถ้าคุณ move on เนี่ย คุณจะเจอใครไหมเจอใครใหม่ไหมเนาะ มาขอนิดนึงค่ะ Temperance ค่ะ แล้วก็ High Priest ค่ะ แล้วก็ Magician ค่ะ เจอแน่นอน นะ ถ้าคุณไม่เลือกคนนี้นะคะ คนที่มีปัญหากันอยู่นะคะ คุณจะเจอใครสักคนหนึ่ง ที่ค่อนข้างเข้าใจคุณ พูดอย่างนี้ดีกว่า ค่อนข้างเข้าใจคุณนะคะ แล้วพยายามปรับตัวเข้าหาคุณ นะคะ แล้วก็ ถ้าคุณ จบแบบคนนี้ กวางบอกเลยค่ะ กระไดบ้านไม่แห้ง <laughs> คือคุณจะแบบว่าเสน่ห์แรงมากๆเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆคนอ่ะเวลาเลิกลากันไปก็กลับมาดูตัวเอง ดูแลตัวเองใช่ไหมคะ พอดูแลตัวเองเนี่ย มันก็ มีเสน่ห์ขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ดูให้แล้วนะว่ามีคนเข้ามา คราวนี้เรามาไพ่ข้อความต่อนะคะ ไพ่ข้อความเนี่ยบอกให้เราระวังเรื่องของความลับ เรื่องของการโกหก เรื่องของความจริงที่มันมาแค่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ต่อมาค่ะ ในข้อความในใจของเขาเนี่ยค่ะ เขาอยากที่จะกอดเรามากๆเลย นะ พออยากเจอก็อยากกอด อยากอะไรอยากหอม อยากแบบ skinship อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ในมุมมองของเขานะคะ ในมุมมองของเขา คุณเนี่ยเป็นคนที่น่าจดจำมาก นะ คุณเป็นคนที่น่าจดจำมาก นี่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำที่มีความละเอียดอ่อน นะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยกวางใส่รายละเอียดเอาไว้ที่คอมเมนต์นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ากวางทาโร่นะคะ กวางจะเขียนไว้ให้ตรงนี้ แล้วก็จะมีด้านล่างนี้ด้วยนะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กันนะ แล้วกดติดตามกวางด้วยค่ะ บ๊ายบาย